สวัสดีเช้าที่สดใสค่ะทุกคนเบิ้งแต่หนา ก็รู้ว่าสดใสหรือว่าสดใสนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้พบว่าไม่ต้องไปตลาดแล้ว ก็ฟินอยู่แต่ว่าก็รู้สึก ใจหายอยู่บ่มีแนวเห็ดนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเด็กๆกำลังทำอะไรนะจ๊ะ ไปเบิ่งว่าปิดร้านมาแล้วยังพากันมีเวียกบอ พากันทำอะไร
ล้างถ้วยค่ะ
วันนี้เราจะพากันเก็บกวาดทำความสะอาดร้านนะคะทุกคน นี่ อันนี้เหลือพวกอุปกรณ์หม้อหางกะละมังซ้อนนะจ๊ะเอาสิพากันมาเก็บครัว ก็ยังเฮ็ดแนวกินกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน อันนี้ทอดไก่ อ๋ออันนี้เข่าใจแล้ว สภาพครัวเฮาก็คือพร้อมเก็บพร้อมกวาดแล้วนะจ๊ะ ไปวันนี้เราจะมาสั่งงานเด็กๆไว้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปธุระก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมา สั่งงานเด็กๆไว้แล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะทุกคน เมื่อนี้เราจะไป ไหว้ปู่มเหสักจ้าอยู่ที่เมืองวาริชนะคะที่สักการะบูชาของชาววาริชภูมิสันดอกเออเออ นี่นะคะทุกคนวันนี้เราก็มาไหว้ เจ้าปู่มเหสักเด้อจ้า มาบอกมากล่าวกันเนาะ กลับมาร้านมา ลุยงานกันต่อจ้าเอาไปทิมเบิร์ดเนี่ยบวุฒ
มีงานหยังอยู่ร้านมึงเดี๋ยวนี้
อันไหนพ่อทีมกับทีมเบิร์ดแล้วบอกเอาเอาไอ้วุฒขึ้นหลังรถนั่นแน่
บ้า
กะงานทั้งเบิร์ดตัวนี่อยู่นี่น่ะเอาขยะไปทีมเอาของไปทีมกับซิเมียนให้มันเปลี่ยน เออไว้ถ้าเปิดอีกสิบปีข้างหน้า ก็ยังบ่สาย
พอดี ออกเตียง
ไปคืนล้างรถเขาจะเอาขยะไปทีมคืน เดี๋ยวเขาจะแก้เพื่อนไปชิมน้ำนี่ <laughs> เออโหลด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 
อันนี้ปิดปิดเลยบ่เรือไดร้านนี่
ไม่ได้ปิดแล้วปิดเลยค่ะขอพูดอีกรอบที่หนึ่งร้อยนะคะ ปิดแค่ช่วงหน้าฝนนะทุกคนเดี๋ยวต้นหนาวเราก็จะมาป้อยกันใหม่นะ โอ้แนวขาดนะข้างหลังเอามา เออเอามาเดี๋ยวว่าพี่
ทำความสะอาดบ่
ชำระจิตใจ
<laughs> เอาละละ
ให้บริสุทธิ์ เป็นยังไงบ้างคะ น้องใบเตย กับน้องน้ำ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะ อันนี้แล้วนี่ทอดเป็นอย่างต่อเตย
ต้มปลาร้า
ต้มปลาแดกค่ะ อ๋อทุกสีเป็นตาจ้อยแถกันเฮ็ดแบบนี้ ทุกมือเดี๋ยวสิพาไปเบิงในครัว อันนี้คือ ล้างเสร็จแล้วนะทุกคน ทำความสะอาด บริเวณนี้ แล้วก็ในครัว แจ้งจางปางแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ พี่น้องเฮ็ดเวียคือเก่านั่นล่ะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้พวกเขาในเด้อ <laughs> แต่ละคน